อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดข่าวดีมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ รวมไปถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนค่ะ อนุมัติโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ รับสูงสุดรวมกันแล้วถึง 600 บาทเลยค่ะคุณผู้ชม ระยะเวลาที่สามารถรับเงินในครั้งนี้ทั้งหมด 3 เดือน โดยจะเริ่มใช้จ่ายในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน กลุ่มเปราะบางที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนผู้สูงอายุผู้พิการ รวมไปถึงผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศครม.ได้อนุมัติโครงการเพิ่มกำลังซื้อ แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน รวมไปถึงผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ ในส่วนของกลุ่มที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนเป็นระยะเวลานาน 3 เดือนค่ะ โดยจะเริ่มโครงการในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ในส่วนของการอนุมัติโครงการเพิ่มกำลังซื้อนี้นะคะ ด้วยกรอบวงเงินกว่า 8,070 กว่าล้านบาทค่ะ และเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ 2 กรอบวงเงินกว่า 1,351 กว่าล้านบาทค่ะ เพื่อช่วยเยียวยาลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ด้วยการเพิ่มวงเงินใช้จ่ายอีกเดือนละ 200 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน รวมแล้วท่านจะได้รับสูงสุด 600 บาทนั่นเองค่ะ ส่วนประชาชนที่ถือบัตรจากทั้ง2โครงการ ซึ่งมีจำนวนกว่า 15 ล้านคน สามารถซื้อสินค้าจากร้านค้าธงฟ้าประชารัฐนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการในส่วนของคนละครึ่ง ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งจากเดิมค่ะมีกำหนดวันที่ 21 กุมภาพันธ์แต่เลื่อนขึ้นมาให้เร็วนะคะ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นในการจ่ายเงินครั้งนี้ค่ะ จะมีการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน 2 รายการคือรายการเพิ่มกำลังซื้อและวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภครับสูงสุด 400-500 บาท และในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เดือนละ 200 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือนรวมแล้วจะได้รับอยู่ที่ 600 บาทค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ